มีตัวครับ ครับหนึ่งแต้ม ครับ ครับผมยุทธยีราฟแคระ อันนี้มาตกปลาครับ มาลองเหยื่อครับ มาดูหมายกันครับ หมายครับ เป็นคลองเล็กๆนี่แหละครับ เดี๋ยวมาลองดูเหยื่อกันครับว่า ปลามันจะกินเหยื่อหรือเปล่า จะมีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับว่ามีตัวหรือเปล่าครับ เป็นแหนฮะ แหนแดงแหนแดงหรือแหนอะไรไม่รู้ เป็นพวกแหนฮะแหนหนามาก เหยื่อไม่จมน้ำเลยครับ เหยื่อไม่จมน้ำเลยครับ แหนหนามาก มีตัวครับนี่โอ้หลุดครับผม โอ้โหหลุด ตัวกำลังตัวสวยอยู่ครับเมื่อกี้ โอ้ยหลุดครับ กินไม่เต็มปากครับ ส่งอยู่ครับเมื่อกี้ส่งสายด้วยครับ โอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีครับ